ค่ะวันนี้สวัสดีช่วง เย็นๆพี่เพนมาสูบน้ำมันเทศเนาะวันนี้ 17:30 นแล้ววันนี้ เดี๋ยวพี่เพนจะพามาดูพี่เพนใช้เครื่องอันนี้ ใช้เครื่อง3 นิ้วนะคะใช้ท่อเมน3 นิ้วแล้วก็มาลด จริงๆก็ลดเป็น2 นิ้วโอเคมากเลยนู่นทางนู้นนะคะแต่พี่เพนเนี่ยตรงนี้ตลกดี พี่เพนมาลดเป็นนิ้วครึ่งดูสิคะระหว่างร่องไผ่ด้วย ท่ออยู่กลางร่องไผ่เลยเดี๋ยวค่อยแก้ไขเซ็งเลยพี่เพนน่ะ ละเมอไงทำคนเดียวเนาะอย่างว่าแหละ แล้วทีนี้เห็นไหม ตรงนี้ก็มาลดจากนิ้วครึ่งลดเป็น1 นิ้วอีกมันทำให้แรงดันน้ำอ่ะ ที่พี่เพนดูออกนะคือน้ำมันไหลช้าเพราะว่าร่องจำนวนร่องมันเทศเราเยอะ เนี่ยค่ะมาลดเป็น1 นิ้วเนาะ และยังต้องมาเป็นข้องอตรงนี้อีก นี่แหละค่ะอุปสรรคก็ไม่เป็นไรแต่น้ำก็มานะคะแต่มันก็ไม่ได้ทันใจไง ถ้าพี่เพนใช้เป็น2 นิ้วโดยไม่ต้องลดอ่ะโอ้โหรับรองให้น้ำ20 นาทีจบ แต่นี่ก็ไม่เป็นไรนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ชุ่มฉ่ำอยู่ ก็อายุมันก็3 วันนะคะวันนี้เพิ่งปลูกเสร็จว่างั้นเถอะ ก็นี่แหละเย็นๆก็มานั่งให้น้ำพอดีพี่เพนจะเข้าเมืองเนาะ ก็เลยก็มาให้น้ำแปลงมันเทศ แปลงนี้พี่เพนลงม่วง Purple Sweet Rose นะคะแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นเบนนิฮารุกะนะคะแล้วก็ ด้านปลายก็จะเป็นซากุระ เป็นขาวโอเรียนทัล อีอันโนอิโมะคือเราจะเอาพันธุ์นะพูดง่ายๆ ก็เลยไป เว้นว่างตรงนั้นไว้เพื่อลงพวกนี้แล้วก็ด้านล่างพี่เพนก็ลงไอ้ข้าวโพดแล้วเสียดายน้ำค่ะน้ำมันหยดทิ้งเนาะ พี่เพนพยายามใช้น้ำให้เต็มที่เลย ก็ช่วงเย็นๆก็มาเดินเล่นมาให้อาหารปลา ก็นี่แหละค่ะน้ำ ปลายแรงมันจะแผ่วๆอะค่ะ ก็ เห็นไหมพอปลายแรงแผ่วๆมันก็แต่น้ำก็มาค่ะแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อย มันจะไปแรงอยู่ข้างล่างอะค่ะ นี่แหละเอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟัง <laughs> ตลกดีเดี๋ยวต่อไปต้องไม่ต้องลดแล้วใช้2 นิ้วก็2 นิ้วเลยจ้ะ แรงดันน้ำจะได้เยอะๆมาเต็มๆเลย กล้วยน้ำว้ากำลังสวยเลยค่ะเห็นไหม อึ๊บกล้วยสวยมากเลยอันนี้กำลังตกเครือใหม่ นี่ ทางนู้นได้ประมาณ ที่ทางนู้นได้ประมาณ เดือนแล้วค่ะเดี๋ยวอีก2 เดือนก็ตัดได้ละ คราวนี้แหละค่ะพามาเดินเล่น ช่วง เย็นๆสดชื่นนะคะอยู่ที่สวนมันไม่ค่อยวุ่นวาย กันนี่แหละประมาณนี้อีก3 เดือนก็ได้ขุดแล้ว <laughs> <laughs> แล้วก็ กลับมาจากเมืองเดี๋ยวเพ็ญไปส่งของให้ลูกค้าเนาะ ส่งยอดมันกับหัวมันนี่แหละค่ะ กลับมาจากเมืองพี่เพ็ญก็จะมาใส่แกลบดำ ใส่แกลบดำตัว ไผ่บงหวาน นี่แหละค่ะ ถ้าใครจะทำก็ไม่ต้องลดหรอกค่ะพี่เพ็ญว่าเนาะพี่เพ็ญเอาประสบการณ์ตัวเองให้ฟังนะเล่าให้ฟัง ถ้าต่อแต่พวกถ้าผู้ชายทำเขาก็คงจะมืออาชีพแหละนี่พี่เป็นผู้หญิงทำเองเนาะก็ได้ประมาณนี้พี่เพ็ญก็ชื่นชมตัวเองแล้วล่ะ <laughs> เนี่ยค่ะก็ ต่อไปพี่เพ็ญจะพยายามไม่ลดเลยแหละจะได้แบบ ถ้าลดก็ลดจากเมนแค่นั้นแหละค่ะอย่างเมน3 นิ้วเราก็มาลดเหลือ2 นิ้วหรือนิ้วครึ่งนี่กำลังดีค่ะ อันนี้เป็นลดโหดเหลือเกิน จริงๆพี่เพ็ญน่ะซื้อท่อมากะจะไปใช้กับไผ่นะคะแต่ด้วยความที่จำเป็นอยาก ได้เร็วก็เลยเอาตัวนี้เรามาใช้ก่อนพูดง่ายๆคือสตังค์ไม่พอนั่นเอง <laughs> ค่อยๆทำค่อยๆเก็บค่ะก็เลยจะประมาณนี้แหละ ก็สำหรับวันนี้ก็ตะวันจะลับขอบฟ้าแล้วพี่เพ็ญสวัสดีนะคะ